สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นโรงเรียนในตัวแทนสหวิชาเขตพระพรหมเฉลิมพระเกียรติค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนเฉลิมราชประชาอุทิศค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนพระพรหมพิทยานุสรณ์ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ นครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทุกพาทุกท่านมาเชิญชมบูธของเรานะคะ คือพระพรหมในประวัติศาสตร์นครศรีธรรมราชค่ะ ตามมาค่ะ ต่อไปนะคะบูธของเราเนี่ยมาชมเรื่องของประวัติพระพรหมเฉลิมพระเกียรติในประวัติศาสตร์นครศรีธรรมราชสหวิทยาเขตพระพรหมเฉลิมพระเกียรติค่ะก่อนอื่นนะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าบูธของเราเนี่ยมีข้อมูลหลากหลายมากมายเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะก็จะมีทั้งเรื่องของศาสนาค่ะ การเปลี่ยนผ่านจากศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาพุทธ หรือนอกนอกจากเรื่องศาสนาเนี่ยก็ยังมีเรื่องอื่นอีกนะคะ อย่างเช่น เรื่องของพระสังฆราชศรีซึ่งเป็นสังฆราชองค์แรกของยุครัตนโกสินทร์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาฟังกันก่อนเลยว่าเรื่องพระพรหมเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะในส่วนของเรานะคะเราก็รับผิดชอบในส่วนของประวัติศาสตร์ศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธในพื้นที่ของอำเภอพระพรหมนั่นเองค่ะโดยเราก็ได้ไปค้นหานะคะว่ามีหลักฐานที่แสดงถึงการเปลี่ยนผ่านของศาสนาพราหมณ์มาเป็นศาสนาพุทธในพื้นที่ของอำเภอพระพรหมนะคะโดยจะมีหลักฐานทางโบราณคดีอะไรบ้างและจะบอกอะไรกับเราบ้างเชิญฟังได้อย่างต่อไปนี้เลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะเป็นหลักฐานว่าหลักฐานจะมีอะไรบ้าง แล้วก็มีสาระสำคัญยังไงค่ะ เรามาดูกันก่อนว่าอำเภอพระพรหมเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากอะไร แล้วก็ชื่อเนี่ยหมายความว่ายังไง แล้วชื่อมาจากไหน ชื่อพระพรหมนะคะอำเภอพระพรหมแปลว่าเมืองแห่งพราหมณ์ค่ะ ซึ่งอำเภอพระพรหมเนี่ยนะคะได้ชื่อมาจากวัดวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดโบราณเก่าแก่ในอำเภอนี้ค่ะ ก็คือวัดพระพรหมวัดพระพรหมเนี่ยเราค้นพบหลักฐานหลากหลายชิ้นเลยใช่ไหมคะ หลักฐานพวกนี้เนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วยเช่นประติมากรรมรูปพระพรหมพระอิศวรพระพระคเนศนะคะ แล้วเราก็ยังเจอ ฐานโยนีศรีวลึงด้วยใช่ค่ะ
ค่ะในพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะคะ ในพื้นที่อำเภอพระพรหมของเรานะคะ ก็จะพบหลักฐานด้วยกันสองอย่างค่ะ ที่เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์คือหนึ่งนะคะคือพระคเนศค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็ได้อยู่ที่วัดพระมหาธาตุค่ะ ถ้าทุกท่านสนใจสามารถไปรับชมได้ค่ะ และชิ้นที่สองนะคะก็คือพระศิวะค่ะ ซึ่งพระศิวะนะคะก็ทำมาจากหินทรายค่ะ สองอย่างนี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นนะคะว่าอำเภอพระพรหมของเราเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์ค่ะ และจากการให้สัมภาษณ์นะคะ เรายังพบอีกว่ามีตระกูลที่เป็นตระกูลพราหมณ์ค่ะ ซึ่งมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตระกูลที่สืบเชื้อสายมาจากพราหมณ์นะคะ มีอยู่หลากหลายตระกูลเลยค่ะ อย่างเช่น ตระกูลนาคเทวัน นาควานิช นาคราช หรือแม้แต่ว่าอุตรานาคเนี่ยเขาก็เป็นตระกูลที่สืบเชื้อสายมาจากพราหมณ์นะคะ ตระกูลนี้เนี่ยปัจจุบันก็ยังมีอยู่และเขาก็ยังทำพิธีการเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์อยู่จนถึงปัจจุบันค่ะ ต่อไปในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ นะคะ พุทธศตวรรษที่ สิบสี่ เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากค่ะ เพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงจากศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาพุทธ เพราะว่าเราได้พบหลักฐานเกี่ยวกับ พระพุทธรูปคือเศียรพระพุทธรูปซึ่งจะมีรูปอยู่นะคะ ก็คือรูปนี้ค่ะ ก็คือเศียรพระพุทธรูปศิลาค่ะทำจากหินขาวนะคะ เศียรพระพุทธรูปศิลาเนี่ยเราพบที่วัดคณารามตำบลนาสารอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ และบริเวณที่ใกล้เคียงกับวัดพระเพงนะคะ เราก็ยังพบอีกค่ะ ก็คือพระพุทธรูปสำริดนะคะ หรือเรียกว่าพระโพธิสัตว์สำริดค่ะ และศิลปะชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือ พระพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสำริดค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ ก็คือ ศรีวิชัยเนี่ยกำลังรุ่งเรืองมากค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของศาสนานะคะ ก็เลยได้รับอิทธิพลค่ะ เป็นศิลปะของศรีวิชัยค่ะ
ค่ะจากหลักฐานที่กล่าวมานะคะทำให้เราได้เห็นว่าเมืองพระพรหมหรืออำเภอพระพรหมของเราเนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงด้านของศาสนาทั้งจากเป็นเป็นศาสนาพราหมณ์กลายเป็นศาสนาพุทธจากหลักฐานที่เราได้กล่าวมาและนอกจากนั้นนะคะนอกจากเราจะมีพราหมณ์และพุทธเนี่ยยังมีจีนเข้ามาค้าขายในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ค่ะมีทั้งจีนทั้งอินเดียทำให้เราได้รับอิทธิพลจนทำให้เกิดหลักฐานที่ได้ศิลปะมาจาก เมืองจีนเมืองดังกล่าวนะคะทำให้มีหลักฐานที่เราสามารถรู้ได้ว่าเออประวัติความเป็นมาเป็นยังไงและถ้าเพื่อนๆอยากถ้าทุกคนอยากจะดูหลักฐานเพิ่มเติมก็สามารถรับชมได้ในนิทรรศการเราเลยค่ะ
จุดเกิดเรื่องเล่าตำนานขุนพลแก้วพังประการ พังประการเป็นลูกชาวนา อยู่มาวันหนึ่งได้มีพญางูเลื้อยเข้าไปคายดวงแก้วไว้ในเปลของเด็กน้อย เมื่อพังประการโตขึ้น พังประการได้ช่วยพ่อแม่ทำงานและเล่นตามประสาเด็ก อยู่มาวันหนึ่ง พังประการได้ไปเล่นวิดปลากับเพื่อนและชันชีกันว่า หากปลาหลุดออกไปต่อหน้าใคร ผู้นั้นต้องโดนประหาร และปลาก็ได้หลุดออกไปต่อหน้าเด็กชายคนหนึ่ง พางประการจึงใช้ไม้พาเขควันเข้าไปที่คอของเด็กคนนั้น และได้ขาดออกไปจริงๆ พ่อและแม่ของเด็กคนนั้นเสียใจมากจึงได้นำเรื่องไปร้องต่อเจ้าเมือง เมื่อเจ้าเมืองได้รับทราบจึงให้ไปนำตัวพังประการมาพบ เมื่อได้พบเจ้าเมืองจึงถูกชะตากับพังประการมากจึงได้รับไว้เป็นบุตรบุญธรรม และ ได้สอนวิชารบทัพจับศึกต่อพังประการ เมื่อพังประการโตขึ้นเจ้าเมืองได้ให้พังประการไปสู้รบกับชาวชวา และการสู้รบในครั้งนี้พังประการได้ถือเป็นผู้ชนะ ประการเป็นที่พอใจต่อเจ้าเมืองมาก
สาวชุมหนุ่มสุวรรณจากตำนานความรักสู่พระรากคู่เมืองนครศรีธรรมราช ในอดีตแถบบ้านนาพุมีเศรษฐีผู้ร่ำรวยอยู่ผู้หนึ่ง เขามีบุตรสาวชื่อว่าสาวชุม สาวชุมนั้นเป็นผู้หญิงที่งดงามมาก และเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทุกคน รวมถึงสุวรรณ สุวรรณนั้นเป็นบุตรชายของเศรษฐีบ้านท้ายสำเภา เขาได้หลงรักกับสาวชุม และได้ขยันทำงานมากๆ ทำให้เศรษฐีนาผู้เห็นแล้วว่าเขารักลูกสาวของเขาจริงๆ เขาจึงยอมให้สองคนนี้ไปมาหาสู่กัน ต่อมาได้เกิดโรคระบาดไข้น้ำขึ้น ทำให้สาวชุมนั้นล้มป่วยลง และมีพ่อสุวรรณคอยดูแล ถึงแม้ว่าแม่ชุมนั้นจะมีรูปร่างที่น่าเกลียด จนสุดท้ายแม่ชุมได้สิ้นใจไป ทำให้พ่อสุวรรณนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก และตรอมใจตาตายตามไป การจากไปของทั้งสองคนนี้ทำให้พ่อของทั้งสองฝ่ายนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก จึงให้ช่างมาสร้างพระพุทธรูปปางอุ้มบาทขึ้น เพื่อแทนตัวของสาวชุมและหนุ่มสุวรรณสู่ตำนานพระรากคู่เมืองนครศรีธรรมราช
สมเด็จพระสังฆราชศรีนะคะ เป็นบุคคลสำคัญของอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สมเด็จพระสังฆราชศรีนะคะ เป็นพระสังฆราชสองแผ่นดินค่ะ คือเป็นพระสังฆราชองค์ที่สองของกรุงธนบุรี และเป็นพระสังฆราชองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ แต่เดิมนะคะท่านมีชื่อว่าศรีค่ะ เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็ได้ขึ้นไปบวชเรียนที่วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ท่านได้ทรงเห็นสมเด็จพระพุทธไตรรัตนนายกมีน้ำตาไหลลงมาค่ะ เป็นลางบอกเหตุว่าจะมีเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นกับบ้านเมืองค่ะ ท่านจึงได้กลับมาที่ชุมชนบ้านเกิดของท่านคือที่ชุมชนหลุมพอเตี้ยค่ะ และสร้างวัดป่าตอขึ้นในปี สองพันสามร้อยห้า ค่ะ อีกทั้งยังได้สร้างสมเด็จพระพุทธไตรรัตนนายกแบบจำลอง จากวัดพนัญเชิง และสร้างพัทธเสมาแบบเปลือกหอยค่ะ ท่านได้รับสมณศักดิ์ว่าสมเด็จพระอริยวงศยาน สมเด็จพระสังฆราชศรี หลังจากที่ท่านได้รับการสถาปนานะคะ ท่านได้ทำการสังคายนาพระไตรปิฎกเป็นครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยค่ะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในมหามงคลวโรกาส เฉลิมฉลองสิริราชสมบัติ ครบรอบ ห้าสิบ ปี ซึ่งแยกเป็นพื้นที่ได้แก่ ตำบลดอนตรอ ตำบลเชียนเขา ตำบลสวนหลวง ของอำเภอเชียรใหญ่ และตำบลทางพูน ของอำเภอร่อนพิบูลย์ ซึ่งปัจจุบันนะคะ มีด้วยกันสี่ตำบล คำขวัญของอำเภอเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนสมเด็จย่า มาลัยดอกมะลิ เกจิหลวงปู่สัง ศิลปินดังแห่งชาติ ราชพฤกษ์สัญลักษณ์ พืชผักไร่นาสวนผสม ซึ่งจากคำขวัญของอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ ที่กล่าวว่าโรงเรียนสมเด็จย่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน เป็นสตรีพระองค์ที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งพระองค์ทรงสร้างพระมหากษัตริย์ ผู้ครองทศพิธราชธรรม ถึงสองพระองค์ด้วยกัน ได้แก่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล และมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงสร้างประโยชน์ให้แก่พสกนิกรชาวไทย ทางด้านการแพทย์ พยาบาล สาธารณสุข และด้านการศึกษา ทรงจัดตั้งหน่วยงานและมูลนิธิที่สำคัญ เช่น หน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือ พอสว มูลนิธิขาเทียม ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ให้แก่โรงเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โรงเรียน พระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงทำให้พสกนิกรชาวไทยมีความสุข และสถิตถาวรอยู่ในความทรงจำของพสกนิกรชาวไทยตลอดกาล เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี องค์การวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้เฉลิมพระเกียรติยกย่องให้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นบุคคลสำคัญของโลก ซึ่งโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นครศรีธรรมราช ได้จัดตั้งขึ้นหลังจากการสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อเฉลิมพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในด้านการศึกษาของชาติ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ
ค่ะและบุคคลสำคัญของอำเภอของเรานะคะ ก็คือนายเพลงบอกดอกสร้อยค่ะ หรือเพลงบอกดอกสร้อยที่พวกเรารู้จักกัน เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นบุตรของนายแจ้และนางพั่ว มีภรรยาชื่อว่านางกิ้งลิ้ม มีบุตรสี่คนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านเจ้าคุณธรรมราชามุนี ณ วัดหน้าพระบรมธาตุ ท่านมีความสนใจในเพลงบอกและพยายามจดจำบทกลอน เที่ยวว่าเลียนแบบกับพวกเด็กวัด ประ ประกอบกับท่านมีความพยายามและความสามารถความไหวพริบหยิบหยิบเอาเรื่องราวต่างๆ อย่างเช่นมาผสมผสานกับมโนรา มาผสมผสานกับเรื่องราวต่างๆ ที่ท่านได้พบก็เป็นที่ประจักษ์ของชาวปักใต้ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศจากนายกรัฐมนตรีธานินทร์ไกรวิเชียรในการแข่งขันประจักษ์เพลงบอกณแหลมสนอ่องจังหวัดสงขลา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับรางวัลเป็นศิลปินแห่งชาติในด้านศิลปะการแสดงพื้นบ้าน โดยรับรางวัลจาก พระคณิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ค่ะ และบุคคลต่อไปก็คือหลวงปู่สัง อริยสงฆ์แดนใต้ หลวงปู่สังชื่อเดิมสังสายคล้าย เกิดที่บ้านดอนตรอ อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อย สี่สิบแปด และได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบห้า ปี เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีได้อุปสมบทมีฉายาว่าเรวโต ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนตรอ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และได้เป็นเจ้าคณะตำบลดอนตรอเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก ท่านมีความชำนาญในด้านการรักษากระดูกด้วยน้ำมันมะพร้าวและได้ศึกษาแพทย์แผนไทย นอกจากนี้ยังเข้าร่วมพิธีปลุกเสกครั้งสำคัญและได้เป็นอริยสงฆ์แห่งแดนใต้ พระเกจิแห่งดินแดนเชียรใหญ่ ท่านมรณภาพในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สิริอายุครบ เก้าสิบแปด ปี มีพรรษารวม เจ็ดสิบแปด พรรษาค่ะ
ค่ะ ซึ่งจากที่พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ ก็ทำให้พวกเราได้ทราบถึงประวัติความเป็นมา รู้ถึงการดำรงชีวิตของบรรพบุรุษในอดีต วัฒนธรรมและขนบประเพณีต่างๆ ที่เกิดขึ้น และได้พัฒนามาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะ และจากการที่เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ เราเกิดความภาคภูมิใจรู้ถึงความเสียสละของบรรพบุรุษที่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ เสียสละทั้งเวลาส่วนตัวเพื่อไป ร่วมรบศึกชิง เพราะว่าเมืองไทยของเราเนี่ยไม่เคยเป็นเมืองขึ้น เกิดมาจาก บรรพบุรุษหรือว่ากษัตริย์องค์ต่างๆ ไปรบไปชิงมาค่ะ